ลานะครับ สวัสดีครับผมป้อมนะครับผมวันนี้มา พูดถึงนะครับผมเรื่องราวที่ผ่านมานะครับ ก็ผมก็อยากจะพูดนะว่าหลายๆคนมองว่าการลงทุนเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะครับผมแต่ผมมองว่าการลงทุนเป็นเรื่องใกล้ตัวนะเพียงแค่คุณออกจากบ้านก้าวเดินไปเนี่ยมันก็คือการลงทุนแล้วนะ สำหรับใครที่มาดูคลิปนี้นะครับผมอยากให้ทุกคนเริ่มลงทุนนะผมเพิ่งกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับผมก็มองว่า เรื่องราวของชีวิตของเรามันไม่สั้นไม่ยาวนะ การแก่ขึ้น1ปีของเราเนี่ยมันก็ทำให้เรา มีประสบการณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนย้ำเตือนตัวเองไว้นะครับเพื่อความปลอดภัยที่ที่สุดนะคือ เริ่มทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนะครับผมอยากเริ่มลองทำอะไรก็ลองทำดูนะดีกว่าที่แบบจะช้าจนเกินไปนะครับผม กลายเป็นช่องธรรมะไปซะแล้ว <laughs> โทษ ต้องขออภัยนิดนึงนะครับผมเพราะอาจจะรู้สึกอ่อนเพลียเล็กน้อยนะครับ วันนี้พูดก่อนที่จะเข้าเรื่องทั้งหมดนะผมจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการจัดการนะครับผมconnected site นะครับบางทีแบบคนเราลืมนะว่าเรา connected site อะไรไปบ้างนะเรากดออกไปบ้างนะครับผมลบทิ้งไปบ้างนะ อย่างเงี้ยคือบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเรา connect อะไรไปแปลกๆนะเราก็ลบไปบ้างลบออกไปบ้างจริงๆแล้วมันมีวิธีการง่ายกว่านั้นนะครับผมแต่ผมใช้ในตัวคอมพิวเตอร์มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละลบไปบ้างลบออกไปบ้างถอยถอยทยอยออกไปนะครับผม คือ บางทีอ่ะเราเข้าไปเราไม่รู้หรอกว่าเรา ไปเชื่อมต่ออะไรแปลกๆเข้าหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเชื่อมต่ออะไรที่แบบว่าไม่ดูไม่ค่อยน่าปลอดภัยหรือเปล่านะเราก็ใช้ตรงนี้แหละครับผมในการที่แบบว่าdisconnect ออกนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้บอกตั้งแต่ต้นๆเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแต่ผมบางทีผมก็คิดว่าเฮ้ยหรือว่าเขาจะไม่รู้กันนะ ครับผมคือทุกครั้งนะครับผมที่แบบบางครั้งเนี่ยเงินทุกท่านเงินพี่น้องหายไปอย่างเงี้ยบางทีเนี่ยอาจจะเกิดจากการที่ว่าเราไป connect อะไรแบบว่าโดยที่ไม่รู้ว่าเรา connect ไปนะครับผม สิ่งที่สำคัญนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันทำให้เรารู้นะครับผมว่าเรา connect อะไรไปบ้างแล้วอย่างน้อยที่สุดก็คือเรารู้ว่าเราจะออกอะไรบ้างนะครับผมไม่งั้นเราจะกลายเป็นว่าเราเข้า เว็บไซต์แล้วเราก็ไม่ออกไปนะครับผมมันซึ่ง มันไม่โอเคนะสำหรับผมมองนะครับผมแบบบางครั้งอ่ะคุณซื้อของขายของเนี่ยเราเอา เปรียบเทียบเป็นเหมือนกับตลาดนะเราเข้าไปตลาดเนี่ยแล้วตัวเราเองอยู่ในตลาดตลอดเวลาอย่างเงี้ย เราก็ต้องหมดเงินไปเรื่อยๆถูกไหมครับผมแต่ในสิ่งนี้เนี่ยคือ จิตวิญญาณเราเข้าไปในตลาดแต่ตัวเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าจิตวิญญาณเราโดนอะไรโดนดูดอะไรไปนะครับผมก็นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่แบบ มันอาจจะเป็นข้อเล็กๆนะครับผมที่จะสามารถจัดการได้นะแต่มันเป็นข้อที่ใหญ่นะครับผมสำหรับทุกคนที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ย บางท่านไม่รู้หรอกว่า ฉันเข้าอะไรไปบ้างฉันจำไม่ได้ฉันไม่รู้ฉันไม่แน่ใจซึ่งผมเองผมก็แบบบางครั้งผมก็เข้าไปผมก็ลืมๆนะครับเอาจริงผมลืมจริงนะนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะฮะ แต่การที่เราออกเนี่ยมันทำให้เรา ปลอดภัยระดับหนึ่งนะเพราะบางครั้งเนี่ยนี่ผมย้ำเตือนคำนี้แหละย้ำไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะลบหมดเลยนะ คือจริงๆแล้วมันกดอย่างอื่นได้นะครับผมมันคือจะกดไอ้นี่อย่างอื่นก็ได้นะซึ่งมันก็ไม่ได้ยากหรอกแต่แบบเราลบตรงนี้ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ถูกไหม คือ ผมอยากให้ทุกคนอ่ะทำเป็นกิจวัตรประจำวันนะครับผมคือในการที่แบบว่าทุกครั้งนะที่ ฉันเข้าไปใน ไซต์ไหนก็ตามนะครับผมแล้วเฮ้ยเรารู้สึกว่า เฮ้ยเราลืมว่ะเราลืมออกว่ะ ก็มาตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดออกไปซะนะครับผม คือบางครั้งอ่ะเรา เนี่ยอย่างผมเนี่ยบางทีผมก็เบอร์ลืมๆนะ เราก็ไม่ได้ออกไปใช่ไหมล่ะแล้วบางทีเราอาจจะไปแบบไปเชื่อมต่ออะไรแปลกๆเข้าอ่ะ คือคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะครับผมการที่เงินคุณจะออกไปได้จากกระเป๋าคุณเนี่ยมันมีหลายช่องทางนะอย่างเดี๋ยวผมวาดให้ดูนะเดี๋ยวนะ เอาเป็นสีขาวจะได้แบบตัดขึ้นมา ว่าสีแดงตัดกลับมากกว่า อันนี้คือช่องทางหนึ่งนะครับผมที่มันจะหลุดลอยไปนะ ผมสรุปให้ดูนะคุณเข้าไปตรงนี้นะครับผม นี่นะกดเข้าไปนะครับกดสีลูกกดสี แล้วก็กดไปที่ connect site นะครับเห็น connect site ไหมเนี่ย connect site นะ คือ connect site เนี่ยมันจะบอกว่าเราเชื่อมต่ออะไรไปบ้างนะครับผมซึ่งมันดีนะถ้าเรากดแล้วเราไม่รู้เบอร์เหมือนผมอ่ะบางทีผมก็เบอร์ เนี่ยเบอร์แต่เราเอาออกแล้วเหรียญไม่หายนะครับเฮ้ยเข้ามาแล้วเว้ยเย้รีบเข้ามาแล้ว สรุปนะครับผมตัวดีมเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกปลาบปลื้ม ดีใจและยินดีอย่างมากนะครับผมที่ตัวดีมเข้ามานะครับผม เย่ผมรู้สึกว่าครั้งต่อไปผมจะซื้อโดยใช้ Trust Wallet แล้วก็หรือไม่ก็ MetaMask โอนไปนะครับผมเพราะว่า เอาจริงถ้าแบบโอนใน BSC Scan มันเป็นอะไรที่มีปัญหานะ โคตรมีปัญหาจริง โคตระมีปัญหาเลย คือ สำหรับผมผมพยายามย้ำเตือนทุกท่านนะครับผมว่าเฮ้ยคุณมีปัญหาอะไรคุณต้องมองภาพรวมมากๆนะแล้วก็พยายามตอบทุกคำถามที่เราสามารถตอบได้นะอีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดนะครับผมทุกครั้งนะอันนี้ย้ำเตือนทุกครั้งนะกดแล้วก็ลบออกจากบัญชีทุกครั้งนะครับผม คือเราไม่ได้อยู่หน้าจอคอมประมาณ10นาที20นาทีเราก็อันตรายแล้วนะเพราะบางทีแบบบางท่านอ่ะ โหลดมันแวร์เข้าไปในเครื่องนะ ก็ไม่รู้นะครับผม คือผมเข้าใจว่าหลายหลายท่านที่พยายามเตือนอ่ะ จะพยายามเตือนในลักษณะที่แบบว่า ภายนอกซะมากกว่านะไม่ค่อยมีใครเตือนในแบบ dev นะครับหรือเตือนในแบบที่ นักพัฒนาหรือพวกโปรแกรมเมอร์เตือนนะซึ่งผมไม่ได้มีความรู้โปรแกรมเมอร์นะแต่ผมพยายามสอบถามพี่ๆน้องๆที่ พี่น้องผมเนี่ยแหละที่ทำโปรแกรมเมอร์เลยนะครับจบวิศวะคอมโดยตรงนะถ้าบอกว่าไม่เก่งเนี่ย ผมกล้าตีรูปหน้าคนที่พูดเลยนะเพราะว่า คนที่จบมาแต่ละท่านเนี่ยพี่ๆน้องๆผมเนี่ย บอกคำเดียวว่าโคตรเก่งครับ อวยพี่น้องตัวเองขอไป อย่างแรกนะผมสรุปให้ฟังนะ คุณเปิด METAMASK นะครับผม คุณก็พยายาม disconnect ที่ผมบอกไปนะครับผมหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บคุณเวลาคุณเสร็จปุ๊บคุณก็ออกจากระบบนะ ขั้นตอนนี้เขาเรียกว่า recheck นะครับผม recheck connect นะ คือถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเนี่ย เราจะได้รู้ว่ามันไปหลุดเชื่อมตรงไหนนะครับ โดยที่เราไม่รู้นะ การออกจากระบบเนี่ยเพื่อป้องกันการที่เราโดน scammer นะครับหรือแฮกเกอร์นะที่ เจาะเข้ามานะผ่านโทรจันผ่านมัลแวร์นะครับผ่านอะไรก็ตามที่คุณโหลดมาไอ้พวกหนังโป๊พวก เข้าไปดูเว็บเถื่อนเข้าไปดูอะไรพวกเนี้ยคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ เว็บหนังเถื่อนน่ะ ถ้าคุณ ต้องการลงทุนคริปโตอย่างจริงจัง เว็บหนังเถื่อน คุณเปลี่ยนทัศนคติณบัด now เพราะเว็บหนังเถื่อนส่วนใหญ่ในประเทศไทยเนี่ยผมเจอมากับตัวนะเพราะผมมีแอนตี้ไวรัส Internet Security นะครับผมซึ่งมันสามารถเช็คได้ว่า เว็บไหนจะเจาะเรานะซึ่งเว็บหนังเถื่อนส่วนใหญ่ที่ผมเข้าไปดูเนี่ยมันจะเจาะเราทุกระบบเลยนะครับผมคือพอคุณเข้าไปปุ๊บเนี่ยถ้าคุณไม่มีแอนตี้ไวรัสเนี่ยมันจะไม่แจ้งเตือนอะไรคุณนะแต่มันจะฝังมัลแวร์ไว้มันอาจจะฝังโทรจันไว้มันอาจจะฝัง โทรจันก็คือม้าไม้นะครับเอาง่ายๆคือม้าไม้เมืองทอยอ่ะที่แบบว่าเข้ามาในเมืองทอยแล้วถล่มเมืองทอยเอาง่ายๆคิดง่ายๆไม่ต้องไปฟังมากว่าระบบมันทำงานยังไงนะแค่รู้ว่ามันเข้าไปปุ๊บในคอมคุณปุ๊บเนี่ยคุณจะโดนอะไรก็ตามที่โดนสอยโดนอาคิลิสยิงธนูใส่คุณโดยไม่รู้ตัว ประมาณนั้นคร่าวๆนะครับผม อันนี้เป็นเหมือนกับคำภาวนาของผมนะที่แบบว่ายกมือไหว้ทุกคนนะครับผมแล้วก็คุกเข่ายกมือไหว้นะบอกว่าไหว้ละทำตามนี้ที่ผมบอกทีเถอะมันเป็นการป้องกันขั้นต้นนะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้นำ Hardware Wallet เพราะอะไรเพราะส่วนหนึ่งเนี่ย บางท่านเนี่ยสับสนในการใช้ Hardware Wallet แล้วไปเชื่อมต่อกับ MetaMask ซึ่งแม่งโคตรอันตรายกว่าเดิมอีกมันก็เหมือนกับแฟลชไดรฟ์ธรรมดาเลยอะที่มันไม่ทำอะไรเลยถ้ามันไปเชื่อมต่อ MetaMask ซึ่งมันต้องไม่เชื่อมต่อ MetaMask นะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อไปเพราะว่าผมสั่งตัวใหม่มาอยู่แล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงคือตัวเก่าผมเอามาสอนไม่ได้ ใช่เพราะว่า มันเป็นตัวเก่า คืออยากจะแบบเอาตัวใหม่มาให้ดูแบบ อธิบายให้ชัดๆนะครับผมอย่างน้อยที่สุดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจในรายละเอียดมากกว่าปกตินะ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะตอบคำถามอีกนิดนึงนะ ผมตอบคำถามอันนึงก่อนนะครับ Dream เข้าแล้วนะ Dream ผมเข้าเรียบร้อยนะครับผมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะมีตัวนี้เข้ามาแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็จะไปซื้ออีกนะครับผม โอเคเรามาไล่ต่อกันดีกว่านะผม swap 0.15 BNB ทั้งที่เหรียญราคามี 0.7 ตัว หลายคนเข้าใจผิดนะครับผมการ swap BNB เนี่ยมันจะมีค่าแก๊สอยู่นะแต่ได้แค่ 0.12 อย่างนี้โดนแฮ็กไหมครับ แค่ 0.05 อันนี้ผมต้องขอ ต้องขอรบกวนขออะไรเพิ่มเติมทีเพราะว่าบางทีผมไม่ทราบจริงๆนะไม่ชัวร์นี่ไม่ชัวร์ เหรียญมัสเมตาเวิร์สเป็น scam ไหมเดี๋ยวผมเช็คให้นะครับผมอันนี้ผมแค่อธิบายคร่าวๆเรื่องความปลอดภัยให้ฟังนะครับ นึกภาพ Dark Souls ใช่จิตใจบอบช้ำอันนี้ พอแบบไอ้นี่ dynamic หน่อยครับพี่เดี๋ยวผมไล่ตอบนะครับผมโอเคเดี๋ยวคร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปต่อไปเลยนะครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมแล้วก็จะทำคลิปดีๆต่อไปนะ สิ่งสำคัญที่สุดนะผมอยากย้ำเตือนทุกครั้งนะครับผมว่าทุกคนมีความสามารถทุกคนมีความเก่งนะครับผมทุกคนไม่ได้อ่อนปวกเปียกนะ แต่ทุกคนต้องมีความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับผมเพราะไม่งั้นเนี่ยคุณอาจจะชี้หายโดยไม่รู้ตัวนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับผมป้อมครับกดติดตามกด sub เอาไปทุยกด sub อะไรอะกดติดตาม กดไลค์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ